Marked a location.
แล้วมันก็เป็นหลุมนี้เลย
มึงมึงอยากอยากกลายเป็นกล่องมาเหรอเทน
มาผมขับเอง
<laughs> อยากกลายเป็นกล่องปะ
แบบดีดดีดนิ้วทีเดียวอ่ะ
อยากน็อกปะล่ะ
ขึ้นมา โอ้ยติดเล่นเลย
อ่ะได้
เฮ้ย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 
อาซีโตซีตูเลวิตาไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเองอ่ะ แล้วก็ตายเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เอ็นไปไปกระโดดไปไปกระโดด เฮ้ยมีคนยิงในเมืองอ่ะเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์อยู่แต่ไม่ได้ยินนะ
ไม่ใช่เขา
เฮ้ย
ท้าทาย
ท้าทายนะ
แล้วไปไหนกันน่ะ สถานีต่อไปอะผมคือไปกระโดด
ไปคนเดียวเหอะ
ไปคนเดียวปะ
โอ้ ยี่เราไม่ได้เล่นกันอยู่แล้วเราเล่นมันมันมันไม่ใช่รหัสพี่ไม่ใช่เหรอ
ไปปวด มันมันอ่ะมันมา อ้า
ใจเย็นดิน้องเก็บแรงให้พี่หน่อยดิ
เฮ้ย นั่นมัน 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 ไอ้นมสวัสดี
โอ้ได้แบบบอท
เอาไม่นอกอีก
ขอขอคุณศูนย์เจ็ดหน่อยขอศูนย์เจ็ดหน่อย
จ้า
I'm really sorry.
มีอยู่ครับมีอยู่ครับผมผมมีผมมี
เมาครับเมาครับเยอะเลยตรงนี้
ขอนิดไม่ต้องไม่ต้องเยอะขอนิดเดียวใส่ขาเฉย
I'm really sorry.
นี่ครับสามร้อย
ไม่เป็นไรครับ
เออมาให้กูนี่สามร้อยเนี่ยขอหน่อยเอเคเนี่ย
ร้อยเลย
มันไส้เหรอ
รถอยู่ไหนพี่เจ
นู่น
ดีๆ
Enemies ahead!
เป็นไปไกลแล้วเอามาพี่ขึ้นมาพี่เจขึ้นมาไอจู่เล็กเอ้ย
ดูเองดิ อยากอยากบึ้มทั้งคันไหมเทน หมั่นไส้อะ
สักยกไหมล่ะ
มาเด หนึ่งหนึ่งไหมสร้างห้องไหม
นี่เหรอคันนี้เหรอ
เออแล้วมึงเห็นเป็นอะไรอ่ะเห็นเห็นมันเต่าเหรอ
เออเห็นเป็นเต่าทำไมอ่ะ
เต่าบ้านมึงคว่ำขนาดนี้
เอาแล้วพี่เป็นคนพูดเองว่าพี่เห็นเป็นเต่า เอ้ย
แตก เอ็ม สิบหก เป็นไงล่ะ
ไอจู่น้อยเอ้ย
ว้าว
ยิงตั้งนาน
เออเออ โอ้ยแย่งกูหมดเลยกูยิงมึงก็ไม่ให้กูเก็บโอ้ยฉลาดไอ้
ผมยิงแม่งเยอะ
เหรอ
พี่ฉลาดเห็นไหมเนี่ยรถได้เนี่ยดูด้วยใครทำเนี่ยเอารถไปรับคนอื่นด้วยไอ้จู่เล็กเอ้ย
มึงไงยิง เออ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  ที่แม่งปากดี
เอ้ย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 มอเตอร์ไซค์ล้อจะหลุดเอ้ยไม่ใช่ล้อจะแตก
ยิงให้ล้อแตกเลยอะ
ล้อจะหลุดบ้านป้า
ไม่อยากยิงเฉยๆ
เอ
เนี่ยพี่เราจะแพ้เพราะไอ้ตัวเนี่ยพี่
๋
มันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ผมอะประโยชน์ของทีม พี่แหละ
ไอ้ยาของทีมมึงอ่ะ
ผมแบบนี้ไม่ค่อยถนัดแต่ผมก็ยังจะกดมาแบบนี้
โอ้ยรถหวน
ผมนี่ก็แปลก พี่อย่าทำให้รถมันคว่ำอีกคนนะ รถเหินอีกแล้ว โอ้ย ตายอย่างเงียบดิ
อยากได้สโคปไกลว่ะ
ไปบักเหรอ โมโห
เฮ้ยเอามาดิ
โมโห
อยากได้ scope ไกล
อย่าพี่ผมยิงคันนู้นอยู่
อ๋อกระตุกกระตุกระวัง กระตุกนะกระตุกนะกระตุกนะ
ใช่ใช่ความกระตุกของหมดตลอดมันนอนหนึ่ง
ไม่มีรถอยู่ตรงนู้น
ว่ามีคนมาแน่ๆไหน มันขับไหมพี่ก็ไม่บอก
รถ drop รถ drop เดี๋ยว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  มันต้องมีคนขับรถผ่านนะถ้ากระตุกแบบนี้
อุ้ยแตกด้วยขอโทษครับ
นั่นไง
เม็ดเดียวแตกเลย
ต้องยิงอะไรวะ ผม scope ผมนี่ไกลมาก
เบอร์หนึ่ง
scope ผมเนี่ย
ผมขอโทษครับ ไปไปมันยังไปได้อยู่เนี่ยขับดีกว่าเดิมเนี่ย เร็วพี่ ผมรู้ผมไม่ขับเลยมอเตอร์ไซค์คันนั้นอ่ะพี่มันจะขนาดนั้นหรอ
อ่า
ซีตูซีตูซีดีตาย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เห็นไหมพี่
จะพากูไปไหนแต่เทน
อุ้ย เอส เอส ว่ะ
เอา
แอนแข่งไหมล่ะมันจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ย
เห็น โอ้เยี่ยมไปเลย เฮ้ยล้อล้อพี่เขาหายไปล้อนึงแล้ว
ล้อเราก็หายไปล้อหนึ่งเนี่ย เหมือนเขาอะแหละ แม่เราแวะฟาร์ม เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเหมือนของพี่อะ
ดูด้วยนะไม่ใช่ความอย่างเดียว เอ๊ะเทนมึงวัดกับกูไหม พูดขนาดเนี้ยมาวัดกันไหมถ่ายรูป
เอาไหมล่ะ
S S N
เล็กเล็กกว่าตัดทิ้ง
อะไรนะ
เล็กเล็กเล็กกว่าตัดทิ้ง
โอ้แล้วพี่อ่ะไม่มีเลยด้วยซ้ำ พี่ตัดไปก็เท่านั้นแหละ
เลยไม่ปากดีมออะไรปออะไรฮะถามนะ
อะ
ปออะไรมึงอยู่ปออะไร
ปอเต็กตึง
ลืมละ แหมกูจะขึ้นมสองแล้วมาพูดอย่างนี้ มันไส้ มันระเบิดก็ไม่มีนะสายไม่ทำนะ
เอาเย็ดแมม เอา
ดูดิพี่
จะถือระเบิดมันไปถือคาเฉยเลย
เนี่ยดูดิพี่ดูดิมันถือระเบิดวะ
เฮ้ยพี่พี่พี่เบอร์หนึ่งครับ
ว่าว่า
ผม ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมจะเอาความสนุกไว้พี่
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับ
ไม่เอง
ไม่ผมไม่ได้พูดถึงพี่ผมพูดกับพี่เจ
เอ้าเอ้า
ไม่ผมเรียก
<laughs>
เบอร์
พี่
ไม่
ได้นะ
อะไรนะพี่
อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้
ไอ้น้องได้นะ
ไม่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 พี่อย่าอย่าอย่าอันนี้อันนี้คือผมพูดจริงๆ แต่ที่ผมจะเรียกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงคือผมจะบอกว่าเบอร์หนึ่ง ที่เราเล่นในแบบนี้พี่อย่าคิดมาก
อะไรวะ
แล้วก็ไปหาคนยิงได้แล้วน่าเบื่อ
อืม
ไปเบอร์สี่
เองอะไปเลย
ทิ้งมันทิ้งมันไว้นี่แหละไปเลยไปเลย
เออไปเลย พี่ไปเลยพี่
เออเอ็นไหม พี่เขาหมั่นไส้ผมแล้วเนี่ยผมเลยบอกว่าเราเล่นกันเฉยๆพี่เอ้ย
พี่เอารถคันนั้นไปไม่ดีกว่าไอ้รถรถดินอะ
เออผมว่างั้นแหละ
รถคันนี้ก็ได้ได้หมดได้หมดอ่ะ
เนี่ยคันใหม่ก็มีเนี่ย
Marked a location.
ไม่ไม่ไม่ คันไหนคันไหนได้หมด
แต่เพราะว่าเพราะว่าคิดดีว่า
โอ้คันนี้มัน
มันไม่ต่างจากคันเดิมเลย
ขับเอง
ผมนั่งหลังนี่แหละปลอดภัยสุดแล้วเฮ้ย
พี่ไม่ขับอะครับ
อุ้ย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 
เออเออ
โทษโทษโทษพี่โทษพี่
โทษโทษ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจพี่แค่เจตนา
มันมันอันเนี้ยมันสายอ่ะ
โอ้โห
มันขับยาก
ผมไม่มีปืน
แค่เจตนา
อ่าใส่ scope โอ้โหใส่เก็บเสียงโอ้โหเกิน
Excellent work.
ไม่มีแค่ scope พี่มีแค่คูณสี่เฮ้ยเราเปลี่ยนสีดังได้
โอ้มันก็มันก็ scope แล้วล่ะพี่ยังไม่มี scope ปล่อยให้พี่ปากมันดีพี่
ไม่ผมเล่นแบบสนุกสนุกไง
ตัวไม่สนน้อง สนุกของมึงอ่ะคนอื่นไม่สนุกด้วย
อ้าวเหรอ
ขำๆไม่เป็นไรขำๆ
เออ
ไม่ถนนไปแล้วนู่น
ถ้าเอิร์ธอยู่เนี่ยเอิร์ธด่าเลยนะ
เออผมชอบเล่นแบบมัน่ก็อย่างนี้แหละมันจริงจังอ่ะอืมโดนล้อไปหนึ่งเม็ด
โง จริงจังเลย
สองเม็ด
เราจะตายเพราะมึง
โอ้โหผมแม่นพอผมฝึกความแม่นพี่
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวไว้ใช้ตาหน้าเดี๋ยวก็ตายเลยตาหน้า
ครับ
กูรอเก็บคูณสี่มึงได้เลยตอนนี้
มาสิมานี่
Form up on me.
แล้วพี่มี
ผมจะเอา เอ เคเก็บทั้งทั้งเกมนั่นแหละผมจะรอกอซ่าถ้าได้กอซ่า
คุณอะไรอ่ะ
เองรอเก็บคูณแปดพี่นะ
ทำไมอ่ะ
อย่าพูดงั้นพี่ใจเย็น
เออ เพราะว่าพี่รอเก็บศพผมดีกว่าไม่ เบอร์สี่รอเก็บศพพวกเราดีกว่า พูดงี้ดีกว่า
<laughs> ให้เบอร์สี่รอเก็บศพเรา
มีคนพี่
จอดรถไปชนตีหนึ่งแล้วเถอะฮะ
มีคน มีคนมีคน รถจอดนั่น
Marked a location.
มีมีคนแล้วอยู่ตรงไหนอะ
แถวเนี้ย
เรายิงจากทิศร้อยสามสิบระวังระวังเฮ้ยพี่จอดอย่างนี้เลยเหรอโอเคได้
มีกระ
เฮ้ยไปช่วยเบอร์สี่ดีกว่าพี่โอ้โหจบแล้ว โอ้ยใหญ่กูมี scope ไกลนะมึง red dot กู
Watch out!
เล็งไม่เห็นอะไรเลย ไม่อยากยืนนิ่งว่ะเสียวโดนหัวเอาเฮ้ย airdrop หลังก็มี
มีคนยิง flare ใช่ อุ้ย
เฮ้ย
มันยิงผมจะน็อกเลย
ระวังระวัง เฮ้ยมันอยู่ใกล้นี่ มันอยู่ตรงไหนวะ
ใกล้หรอกกลาง
ก็ก็ตัวเดิมนั่นแหละ
กลางกลางโอ้โห อ่าอ๋อเห็นละ
ๆยิง นี่ไม่แม่นพี่ยิงไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ยิงเถอะกูมี red dot อะมึงมีคูณสี่อะ
บักได้
ใช่ไหม
Marked a location.
เห็นแล้วครับพี่เฮ้ยตัวนั้นยิง
อุ้ย มันมีสองตัว มันมีตัวหลอน
อุ้ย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  หัวแตกเลย หัวหลุดเลยพี่ระวังนะ พี่ระวังนะ
อุ้ย
ยิงโคตรคมเลย
สวย
นั่นไงเห็นป่ะเราแพ้แล้ว
ชุบชุบชุบทีละคน
ไปนั่งไปไปนั่งน้องไปนั่ง
ชุบเบอร์สี่แล้วให้เอ้ยชุบเบอร์สามแล้วพี่เจมาชุบผม มันช้าแล้ว
มันชาร์จแล้ววะช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้
ช้าแล้ว
พี่กระตุกอยู่น้องน้อง
ปั๊มยาน้ำก่อนนะ
ยิงเลยเลยตอนนั้น
ระวังระวัง
เราหล่อยได้
เฮ้ยพี่มันเหลียงนี่ยายายา
ฟรีๆเลย
เฮ้ยพี่อย่ายืนนี่
ค้าง
เอาเลยเอาเลยเอ้ยเจ็บแล้วล่ะ
แต่ โอ้เกินกูอยากให้กูมีคูณสี่นะมึง